ครับ สวัสดีครับ เอาตุ่มใหม่มาลงครับ แต่ว่าตุ่มเก่าก็เหลืออยู่สามตุ่มครับ กับตุ่มใหญ่ ตุ่มแบบนี้สองครับ แล้วก็ตุ่มใหญ่ ตุ่มใหญ่ๆ อะ เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เอามาลงตุ่มหนึ่งครับ นี่ตุ่มนี้เอาตากแห้งแล้วครับ จะเอามาเปลี่ยนอีกสองตุ่ม ที่เอาเมือบ่เบิดมื้อนะครับ มาอีกสองตุ่มสามตุ่ม มันจะโดนบ่ครับ ไปเปลี่ยนตุ่มใหม่ครับ เย็นๆ มิดอีหลี โอ้ หัวขาดเลยครับ โอ้ หัวขาดจนหลุด ตำตุ่มนู่นนู่น นี่คือเก่า ตุ่มเก่านี่ ใส่ลูกเรา ครับ โอ้โห โอ้ ปลาฮ้องครับ ปลาฮ้อง ถืกคือเก่า ขี้ตะเล่เท่าครับ ผมบ่ได้เอาเมือครับมื้อนี้ เพราะว่ามันเต็มพอดีครับรถ ก็เลยเอาไว้ เอาออกบ่ได้ หางมันโง่ล่ะ อุ๊ย ออกทางผิดละ ใส่โล่ครับ บ่พลาดจักเทื่อเลยหม่องนี้ กลับไปขัดใหม่ครับ จะเปลี่ยนตุ่มใหม่ลงครับ มันก็ถืกอยู่ครับ แต่ว่าเอาไปขัดใหม่ครับ เอาออกบ่ได้เลยครับ ทางนี้ตัวใหญ่แฮง ออกทางนี้ได้บ่นี่ ตัวใหญ่ เอ้ย โลกว่าครับตัวนี้ครับ เขียบบ่หลม โอ้ บ่หลม โอ้ เบิ่งครับ ใส่โลกว่าครับ ตัวปลา เต็มตุ่มเลยครับ โลกว่าครับตัวนี้ ครับ กินตะเล่ครับ เปลี่ยนครับ ตุ่มตัวใดลง ตุ่มคัดแล้วเอาไปลงครับบาดนี้ ง่ายไกลกันนะ ปลาตำหลายก็พังหมดละ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดใหม่ครับ ง่าสินะใหญ่กว่านี้ครับ ง่าตัวนี้มันยังน้อยอยู่ครับ ปลาตำมันยังบิดอยู่ แต่ว่าปลามันก็ตัวใหญ่แฮงนั่นล่ะ เหลืออีกสองตุ่มครับ ตุ่มน้อยแบบนี้กับตุ่มใหญ่ๆครับ ที่ผมเฮ็ดแล้วเอามาทดสอบ เอาเมือบ่เบิดมื้อนะ ไปครับ ตัวที่สามละ นี่มันก็ปลาตะเพียนนี่ โอ้ เข้าบ่มีหม่องหยุดเลยว่ะ ปลานิลนี่เข้าเร่งเลยว่ะ ครับ ปลาตะเพียนนี่ โอ้ย คุณเนาะ เพียนก็ไซส์โล ปลานิลก็ไซส์โลกัน สองตัว บ่พลาดจักเทื่อ ตุ่มใหญ่บาดเนาะ เข้าคือกันว่ะ ปลานิลสามมื้อซ้อนละ อาหารก็เบิด สิได้เฮ็ดอาหารละ ตุ่มใหญ่กับปลาใหญ่ อ่ะ ย่างมาทางพุ้นนะ ไปยืนนะ มื้อนี้เข้าฮอดปลาตะเพียนครับ ไซส์โลทั้งนั้นครับ ครับ ตัวแรกครับ ปลานิลเข้าสามเทื่อแล้วครับนี่ครับ นี่ตัวที่สามแล้วครับ ครับ อีกตัวหนึ่ง ปลานิล ตัวนี้ก็เกือบถึง บ่ถึงโลครับ แต่เกือบถึงอยู่ครับ ที่นี่ประมาณ 3 ครับ ปลาตะเพียนได้อยู่ดอกโลกว่าครับ 3 โล บ่พลาดครับ ล้างตุ่ม ฮะ ครับ ถือว่าผ่านนะครับมื้อนี้ สามตุ่มครับ สามตุ่มใหญ่ ตุ่มใหญ่ถืกสองครับ พลาดตุ่มหนึ่งบ่ถืกครับ ขี้ตะเหล่มันหลายแฮง แล้วตุ่มใหญ่ได้สองตัว 3 โลบ่อยู่ครับนี่ เพราะปลาตะเพียนใหญ่แฮงก็ไซส์โลกว่าอยู่แล้วครับนี่ มาบวกใส่กับปลานิลครับ แจ๋วครับ